ครับผม ครับผม อันนี้รถมือสองสุโขทัยนะครับ ก็ได้ไปส่งรถลูกค้านะครับผม ตอนนี้เราก็ออกเดินกันนะครับแต่เช้านะครับผม ถามคนขับกันนะครับ โอเค ส่งที่ไหนครับวันนี้
อ่างทองครับ
อ่างทองเนาะโอเคเดี๋ยวโทรหาลูกค้าด้วยนะครับผม
นะครับ
ครับวันนี้บังนบนะครับก็ไปส่งรถนะครับส่งที่ไหนครับผม
อ่างทองครับ
ส่งอ่างทองเนาะไปจาก ช่องรถมือสองสุโขทัยนะครับผม
นะครับ
ครับผม ร้านเราก็อยู่ติดกับป้อมตำรวจนะครับป้อมตำรวจอย่างซ้ายนะครับผมเป็น ผมป้อมตำรวจ ซูมป้ายนะครับมองแสงไฟสะท้อนโอเคครับ เดี๋ยวลูกค้าอ่างทองนะครับรอรับได้เลยนะครับผม โอเค เดินทางครับ DragonEye นะครับบม685นะครับลำปาง ไปครับผม โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ยังเหลือเจ้าแปะยิ้มนะครับ สีเทาแล้วก็หน้าหนูนะครับผม ครับผม สวยเลยนะครับสองคันนี้หน้าหนูก็สวยนะครับผมคันนี้ เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสก็ จะรีวิวให้ดูนะครับสองคันนี้ ครับผม หน้าหนูนะครับแล้วก็ แปะยิ้มนะครับผม อากาศหนาวมากนะครับผม น้ำค้างย้อยจากหลังคามาอีกทีนะครับหยดใส่รถเลย โอเคครับสุโขทัยเรา ครับผมเดี๋ยวรอรับชมติดตามได้เลยนะครับสองคันนี้เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับผม
ตอนนี้กำลังจะส่งรถไปให้ลูกค้าที่อ่างทอง ตอนนี้ถึงที่นครสวรรค์แล้วครับ ครับผม ลูกค้ากำลัง ตรวจสอบรถอยู่ครับผม
รถได้มาส่งถึงมือผมแล้วครับ รถใช้งาน ในรถสภาพสวยมากครับ แล้วก็ ถูกใจอยู่ครับ
ขอบคุณมากครับผมที่ใช้บริการครับ
โอเคครับ มีโอกาสหน้าเดี๋ยวผมใหม่